ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาเล่น map ผจญภัย The Little Clay Box นะครับแต่ก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะฮะเนื่องจาก map นี้นะฮะ เป็นเวอร์ชันsnapshot นะฮะเวอร์ชัน 14w11b นะฮะ 14w11 11b นะครับซึ่ง map นี้นะครับมีคำสั่งเอาไว้ว่า map นี้เล่นใน Single Player เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นคนเดียวนะครับ ตามคำสั่งเขานะฮะซึ่งแบบนี้นะฮะเขาจะใช้เทคโนโลยีของ Minecraft เวอร์ชัน1.8 นะฮะ แบบ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะจริงๆ นี่ก็เพิ่งเคยเล่นเวอร์ชันSnapshot นะที่มันจะไปสู่เวอร์ชัน1.8 นะฮะ อันนี้ก็เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่งโหลดมาสดๆ ร้อนๆเลยนะฮะ เขาบอกว่าห้ามใช้คำสั่งด้วย โอเค Welcome to the Little Clay Box ไม่มี S Open to begin Single player only Do not use command เปิดเพื่อเริ่ม โอ้ เปิด โอเค <laughs> โอเคนะครับ เนื่องจากพอเราเข้ามาปุ๊บนะฮะก็ เป็นห้องโล่งๆนะครับ มีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่ม กดปุ๊บ กดปุ๊บก็ขยายไป กดปุ๊บ เดินหน้าต่อไป เป็นแบบมึนๆนะฮะ เป็นเทคโนโลยีของ 1.8 ก็ไม่รู้นะว่าวงจรเขาเป็นอีท่าไหนนะฮะ ข้างล่างนี้มีอะไร อึ๊บอึ๊บเฮ้ย เฮ้ย ข้างล่างนี้ไม่ใช่ command block ด้วยนะฮะ พอเปิดปุ๊บ มือ ได้ปุ่ม อ้าวอีเป่งละ <laughs> ด้านไหน ด้านไหน ด้านไหนจำจีผลไม้ด้านขวาแล้วกันขวาลายซ้ายดี โอ้ เออปุ่ม โอเค บึ๊บ โอ้ กดปุ่ม บึ๊บ อ่ะ ได้เสียงลาวาด้วยนะฮะ ปึ๊บ โอเค ลาวาอยู่นะ มันน่าอาจจะเป็น แล้วปุ่มมันทำได้ไง พอเรากดปุ๊บอะมันก็นะ command block เหรอ ฮะ command block ไม่รู้อะมันทำได้ไง เอ้ย มันทำด้วย command block เหรอ ไม่รู้อะในพอกดอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นเทคโนโลยีของเวอร์ชัน1.8 จริงๆอะเพราะเนี้ยครับปกติแล้วเนี่ยแท็บ chest ตรงเนี้ย พอเปิดปุ๊บมันจะแบบส่งกระแสไปนิดๆหน่อยๆใช่ไหมแต่เนี่ย ข้างล่างมันไม่ใช่ command block เพราะฉะนั้นพอเปิดปุ๊บ อะไรอะ โอ้ ยังไง อ่ะ สีขาวเหมือนเดิมขวาร้ายซ้ายดีนะครับวับ โอเค ถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราเลือกผิด เราควรจะวางไว้ที่สีเหลืองพอเปิดปุ๊บมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ กด ปุ๊บ โอเค ไปอีก อ่ะ มีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มนะฮะ มีปุ่ม เดินไปอีก มีปุ่ม ตรง เราเป็นคนตรงๆ มันก็ไปไม่ได้นะฮะ กดด้านนี้ มีกล่อง กดด้านนี้มีกล่อง แล้วก็ <laughs> วาง มั้งนะ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ กระโดดได้ไหมหัวมัวหมองโอเค กดเบาะ มีซ้ายกับขวา ทางนี้ไม่ได้แน่นอนโอเค มาด้านนี้กระโดดเด้งอะเด้งอะเด้งแปลก เอ้ยมันเหมือนเป็นโหมดเพชรฟูนะฮะ กดเปิดปุ๊บได้ขนแกะสีเหลือง ได้ขนแกะสีเหลือง มันเป็น map ใช้เทคโนโลยีของเวอร์ชัน 1.8 นะฮะซึ่งตอนนี้มันเขายังไม่ให้เล่นใน multiplayer นะฮะก็โอเคเราก็ทำตามกฎเขาเพราะ มันมหัศจรรย์หันมากอ่ะดูดิ ปึ๊บทำได้ไงมีกล่องเปิดเด็กมีเคสีเหลืองไว้ตรงไหนอ๋อไว้ตรงนี้ปะปะอ้าวไม่กดไม่ได้ปะปะ ปะ อะไรเนี่ย Can be placed on block of gold โอ้ดูดิ ดูดิมันไม่ให้เราวางบล็อกมั่วด้วยนะดูดิสุดยอดเด็ดเห็นไหม Can be placed on block of gold แล้วเนี่ยเราจะวางตรงนี้มันไม่ให้วางสุดยอด แล้ว block of gold อยู่ไหนอะ แล้ว block of gold อยู่ไหนล่ะฮะ อ๋อตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเจ๋งฮะเจ๋งเจ๋ง 1.8 โอ้ อึ๊บ ปั๊บปั๊บเปิดกล่อง นี่อะไร Can be placed block of iron โอเค กระโดดเอ็ม block of iron ปึ๊กตรงนี้เอ้ยอ่ะ มันเป็นการกำหนดได้ด้วยนะเนี่ยว่าต้องวางในบล็อกอะไรเท่านั้นอู้สุดยอดยอดมากกระเทียมดอง ขวาซ้ายขวาลายซ้ายดีฮะไป เจอ ไอ้นี่กดคลิกขวา เจอปุ่มโอเค โอเค ฮะ ฮะ หืม เราเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวา มาตรงนี้ แล้วเราเดินกลับไป โอ้ Map นี้เริ่มจะทำปวดหัวแล้วจริงๆ <laughs> โอเค อีกแล้ววางวิ่งแล้ววิ่งอีกแล้ว อะไรเนี่ย turn back กลับหลังหัน เอาวิ่งกลับไปแล้วไง หืม ทำไม อ่ะ turn back ค่อยๆหมุน ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนี่ ไม่อยาก turn back มีปัญหาไหมอ่ะวิ่งไป วิ่งไป อ้าว อ้าว แต่มันทำได้เนียนขนาดเนี้ย <laughs> เฮ้ยมันเนียนนะเนี่ยพอมาตรงนี้ปุ๊บ turn back ฮะ what the แมวแมวยังไงเนี่ย มันต้องการอะไรอ่ะ turn back อ่ะแล้วเราไม่ turn back อ่ะแล้วก็โอเค ไม่ turn ก็ไม่ต้อง turn ชิชา อ๋อ กด อ่ะ โอเค เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วไงฮะ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วเราจะไปหาปุ่มจากตรงไหนฮะ ทุบไม่ได้ด้วย turn back มันต้องมี อะไรสักอย่างเกี่ยวกับไอ้นี่ วิ่งมา what ต้องการอะไรเนี่ย ต้องการอะไร ฮะ อ่ะสมมุติอย่างนี้ turn back อ่ะ เราเดินไป แล้วพออย่างนี้ปุ๊บ กำลังหันชัว ต้องการอะไรฮะ ต้องการอะไรคุณต้องการสื่ออะไรให้โลกรู้ turn back อ่ะเราเดินถอยหลังก็ได้อ่ะ เดินถอยหลังแล้วไงอ่ะ แล้วไง แล้วยังไง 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 ฮะ แล้วไง แล้วยังไง แล้วอะไรเนี่ย แล้ว เนี่ยไป turn back เฮ้ เออ อะ what <laughs> ฮะ ฮะ อะ แล้วไงอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ทางปิดไปแล้วเริ่มชักงงกับตัวเองแล้วพอมาตรงนี้ปุ๊บ turn back กรึบ ไม่ เริ่มปวดหัวแล้วนะจริงๆบอกตรง turn back วืบ วืบ ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง turn back กรึบ ช่างมันเถอะได้ปุ่มมาแล้วโอเคจบ ทำไมต้องทำให้ยุ่งยาก ปุ่มวางที่ไหน Block of Gold โอเค อีกอะเลี้ยวขวาอ่ะ เลี้ยวขวาไม่มีอะไรงั้นเราก็เลี้ยวซ้าย เดินบน ฮะ อ้าว อ๋อ เดี๋ยว ตรงนี้มีทางนี้ โอเค แล้วตรงนี้ เลี้ยวซ้ายไปได้ตรงเลย อ่ะ พี่เป่งละ ยังไงฮะเนี่ย อ่ะ พอเรามาตรงนี้ เราเดินตรงไป เลี้ยวขวา ตัน กับหลังหัน มันมีทางไปตรงต่อ แล้ว ยังไง ปะ อ้าว เดินกลับมาที่เดิม What เราเดินมาตรงนี้ กลับหลังหันไป เราเดินตรง มันไม่ใช่ไหมงั้นเราเลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวซ้าย เรา อ้าว อะไรปะ เลี้ยวซ้าย มาตรงนี้ หา ฮะ เอาใหม่ มาตรงนี้ อ่ะ พอมาตรงนี้ปุ๊บ กลับหลังหันไปไม่เจออะไรแล้ว พอมาตรงนี้ เจอนู้น พอเราเดินมาตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ มาตรงนี้ ถ้าเราหันมาตรงนี้เรื่อยๆ ก็จะเจอกล่อง โอ้ what the แมวเหมียว what is it โอ้ command block นี่เอง โอเค โอเค นี่ ช่างมันฮะ เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน อะไรฮะ Block of Diamond โอเค แบบนี้เริ่มทำปวดหัวแล้วจริงๆปึ๊บ โอเค เดินลงไป ปัก โอเค ลง ลง เจอปุ่มกด ฮะ อ้าว เดินไม่ได้ อ้าว ฮะ ฮะ กด อ่ะ ฮึบ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้ปุ่ม อึ๊บ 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 เอ้ย อยากรู้อะว่าถ้าเราโยนได้ไหม เฮ้ย โยนได้เว้ย โอเค วางที่ไหนฮะ iron block โอเค ปะ กด ปึ๊บ ไป เดี๋ยว ฮะ สกรีน ฮะ แบบ นะ เวอร์ชันนี้อะไร สกรีน ปิด แจ็คเก็ต left right right hat มีหมวกด้วย ฮะ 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 มันช่าง Amazing อะไรขนาดนี้ ฮะ เนี่ย หนึ่งช่วง โอเค วิ่งมา วิ่งมา วิ่งไปหนึ่งช่วงทำไมมัน โอเค อะไรฮะ ลูกดาวมองลงไป เอ๊ะ อ้าว โอเค ลงไป มีปุ่มกดก่อน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยว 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 แล้ว แล้วยังไง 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 วิ่งเหมือนวงกลมแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอา งั้นเราก็ถอย อ้าว อีเป่งละ สนุกละดีคราวนี้ เอ๊ะเอา เอา โอเค ปุ่ม เจอปุ่มต้องกดนะฮะ เจอปุ่มต้องกด เจอปุ่มต้องกด เรากดปุ่มกี่รอบแล้ว เนี่ย ฮะ ฮะ เดินกลับเลย โอเคอ่ะ อ้าว หืม เฮ้ฮะ What the เฮ้ ฮะ ฮะ Congratulations you complete the map. What the heck? ขอบคุณ Congratulations you complete the map. Thank you for playing. We really hope you enjoy your time in the little K box. This map was made by Domino Network, so check it out at www.youtube.com/channel/upcjxdburmv3wuiwme5cpevdw โอเคนะฮะ อันนี้จบแล้ว จบแล้ว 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 จริงๆเหรอ จบง่ายๆ อย่างนี้เหรอ โอเคนะฮะ นี่คือเป็นเทคโนโลยีของ Minecraft เวอร์ชัน1.8 ที่เราจะมาในอนาคตนะฮะ ซึ่งก็เหมือนแบบมันตรวจจับการแบบองศาการมุมมองประมาณนี้นะฮะ ก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะที่เราไม่ควรพลาดนะฮะ game mode นะฮะ เพื่อเราตรวจสอบว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นภายในณจุดตรงนี้เราอยู่ความสูงที่ 65 เปลี่ยนรูปมุมมองอีก เอ๊ะ มี command block อะไรตรงนี้ปั๊บ TP yeah weather clear อ่าฮะ จบแล้วเหรอ โอ้ แปะแอะ โอเค เกมหมดเช็ค อ้าว อ้าว อ้าวล็อกเลยดีเหมือนกัน อ๋อนี่ไงที่ barrier barrier ก็คือการไว้ไม่อ๋อเป็น item ใหม่นั่นเองอ้าว เป็น barrier นั่นเองอ๋อเป็น item ที่เขาบอกว่าเอาไว้กันอะไรประมาณนี้ ถ้าเราวางไปเงี้ย มันจะไม่ให้เราเดินแต่พอเราเอา barrier ออกปุ๊บ ช่างมันเห็นไหมพอเราเอาออกปุ๊บมันก็มองไม่เห็นพอเรามาก็มีเจ๋งดีไหนต้องไปข้างบนดูปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ แล้วยังไงฮะ นี่คือช่วงการแกะ map นะฮะ map นี้จบเรียบร้อยแล้วฮะจะปิดก็ปิดไปเลยฮะไม่ได้ห้ามฮะ ตัวนี้คืออยากรู้ว่ามันใช้ command block ภาษาไหนของมัน ตรงไหนที่เรามีปัญหาตรงไหนเรามีปัญหา นี่ไงตัวนี้มีปัญหาพอมาตรงนี้ปุ๊บหันกลับไปปุ๊บมันไกลขึ้น แล้วพอเราหันกลับมา นี่แหละตรงนี้แหละเจาะมัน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 มันอะไรของมัน อ้าว อ่ะสมมุติเราเจาะรู พอเดินมาตรงนี้ปุ๊บหันไป รูเจาะยังอยู่หันมาตรงนี้ รูเจาะยังอยู่ นะฮะจบคลิปเป็น เท่านี้แหละพอละไม่ยุ่งกับมันละจริงๆนะฮะไม่ยุ่งกับมันละ ไม่ยุ่งกับมันละถ้าเราอยากรู้มี command block ตรงไหนนะครับ วิธีสั้นๆง่ายๆฮะ TNT นะฮะแล้วก็FLINT นะฮะเพื่อเราตรวจสอบนะเพราะ command block มันจะไม่ระเบิดนะฮะ วิธีการตรวจสอบ command block ง่ายๆนะฮะว่ามันมีผลยังไงนะฮะ เมื่อเราทราบแล้วเปลี่ยนฮะก็ TNT ไปตาม พบ command block ไหมฮะ พบ command block ไหมฮะ Hello world command block are you here ไม่มี command block อยู่ ไม่มี command block ไม่มี command block ไม่มี command block อะไรมีอยู่หลังปุ่มอ๋อ command block <laughs> มีอะไรฮะ fill -1 คำสั่ง fill fill air fill barrier ข้างหลังมีอะไร มันจะไปสักไกลขนาดไหนอ่ะถ้าสมมุติเรากดปุ่มนะ สมมุติเรากดปุ่มนะ โป๊ะ หา โอเค จบ จบจบจะไม่ยุ่งกับ command block แล้วรอตัวเต็มออกมาแล้วเราค่อยยุ่งกับมัน งั้นมันปวดหัว หา command block ไม่เจอเลยสักอัง ก็เจอแหละแต่มีอยู่กระจึงหนึ่งอยากรู้ว่ามันใช้ตัวอะไรตัวจับโอเคนะ Goodbye World นะฮะขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ฮะ bye bye โอเค bye ฮะฮะ bye bye ฮะสวัสดีฮะ เฮ้ย ปุ่ม เหมือนจะ bye bye แต่ก็ยังขออีกนิดนึงแล้วกัน เติม fill คำสั่งเติม 3 3 3 3 3 3ถ้าเรากดไปปุ๊บ พอเราสักครู่ พอเรากดตรงนี้ แล้วพอเรามาตรงนี้ เห็นป่ะมันถูกสร้าง พอเราตอนแรกมันไม่มีอ้าว เห็นป่ะตรงนั้นตอนแรกมันไม่มีพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ ตัวมันก็เริ่มสร้างปุ๊บตรงนี้แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างเจาะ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  เหมือนจะจบเนาะขอโทษที่ยังไม่จบ มันช่าง Amazing มากฮะสำหรับ map นี้นะฮะสามารถลองมาโหลดกันได้นะฮะ map ชื่อว่า The Little Clay Box นะฮะ สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน1.14w11b เท่านั้นนะฮะ ฮะ เชิญโหลดกันได้ฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายบายจริงๆแล้ว